โอเค
อืม สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง <laughs> มากันแต่ละเถื่อกินได้ข้าวแลง เฮ้ยบักสอดอยู่บ่
หืมบ่เห็นบ่
เด็กใหม่ มัน <laughs> ก็ยังเอามาให้กล้องเห็นแน่เอ
อืมนี่
อ
ยิ้ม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 
มาส่งเด็กใหม่ <laughs> เอามาหันเลย มันมาส่งนะพี่น้องเอ้ยมาส่งให้กินนี่ยังก็สู้ ไก่เลยเนาะแกงไก่
อะไร
ลาบ
แกงไก่กับลาบไก่อันนี้ต้มไก่พี่น้อง
ลาบไก่ ตำมั่ว
ต้มไก่กับตำมั่วเบิ้ง อ้าอีหายต้มไก่แซ่บแซ่บ <laughs>
เบิ่ง
มันต้มไก่แซ่บเลย อันนี้ก้อยเอ้ยบวยว่าไปแล้วก้อย <laughs> ก้อยไก่อยู่
แล้วก็
อืมอันนั้น
แล้วก็ย้ายมาอยู่
ลาบไก่
ลาบ
ไทยละ
ลาบไก่ลาบไก่
พี่น้องลาบไก่ อืม
เอายังมาเนี่ย
ลาบไก่โอ้ยลาบไก่ก้อยไก่
ก้อนมันได้ว่า เพื่อจะเอาออกมาก่อน
กินแซ่บเลย
เขาชื่อว่าบ้านนอกแล้วไม่จ้ะ
สดจากบาท
เขาก็หนึ่งไม่เต็มเต็มทุกอย่าง
มันไม่พักเสริมนะเฮ้ย นี่คือพักเสริมอ่ะเอาเข้าไป
มาเถอะเถื่อพากินข้าว <laughs> มีแต่คลิปกินอย่างเดียว
พอดี
อันนี้ ทอดมันทอดเนาะสิ้นสิ้นแห้งพี่น้อง
หมู
มันซื้อซื้อมันซื้อมัด
หมูแดดเดียว
แหกตากไว้ ตากแห้ง
ปรับหัวแล้ว
มันมาส่งแล้วมันเผากลับมันเผาเมือ มันเป็นพวกมือกล้องนะส่งคนอยู่บ่
อืม
มันมาส่งแล้วมันเมื่อมันเห็นงานข้างไว้
เฮ้ยคือเบ
อ่ะใครซื้อเบียร์มากินเลย
เป็นน้ำมันสด
ไปกินหนึ่งคือไปซื้อมา
ไปกับเจ้าไหนคนละย่านตายอยู่ <laughs> ขับรถบริแข่ง
ขับขับได้ปะ
ขับได้ขับอยู่มัน
พอได้
นี่บอกจะจ่อยมาแต่บ้านใหม่ๆมาส่งก็จ่อยทางบ่ตุ้ยมาส่ง มันไล่กินข้าวมื้อละสามสี่ร้อยบ่ตุ้ย
ได้กลัว
กินคาบหนึ่ง สามบาทบ่เบิด
โอ้ยมือขับร้อยมาส่งกิน
ข้าวเหนียวครับ
มื้อหนึ่งเบิดมื้อสองร้อยมากิน เบิ้งลองชิมตำบักหุ่งดู อืม น้องนี่เหรอวะ ตำบักหุ่งบ้านเขา
รสชาติบ้านเราเอง ครับ
เข้มอยู่คนบอก
มักแต่ลาบไก่แล้ว มันบ่เป็นไก่บ้านเขาเนาะ อืมอือฮึ
เนี่ย
หัวข่า
คือรสละ
บ่มัก
อร่อยใช่ไหม
เอ้ยพอได้มาส่งกับเขาวมาสาดมาครับยังน้าบ่าวมาส่งเขาวแล้วก็มื้อหรือมันกินได้กับบ่สาดบ่หั่น กินได้เนาะ
กินตอนก้อยปลา
ก้อยปลามา
เดี๋ยวเฮามาแล้วไม่จะได้มาส่ง
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืมลืมเราลืมเรา
ไม่เลย ไหน อ๋อพี่ไอ้ที่ออกมาอยู่ เราไปกินกับหมูเลย
ผู้ใด
เราพี่ไอ้
เอายัง
จะ
เราข้าว
จะหน่อยกับเธอไปอีกแล้วทำไมเลย
อ๋อ
จะให้เธอไปอีกแล้วเนี่ย
เราบ้านเฮาแม่นบ่
อืม
เออมาคิงคิงใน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 อู่บ่มีเหล้าแข็ง เหล้าบ้านเฮาแข็ง
เรากินเมาเลยบีให้แล้ว
จักกี่จักหน่อยไปเลยล่างอู่บางหันให้
กินเราเมาอ่ะ
อะไร
ใครฮะ ใครฮะ
พี่ไอ้
ซื้อมากินมั่นเถอะ
อืม
ฮะ
หึ
ซื้อมากิน
กลางอู่โว้ยกลางอู่บ่จัก มีมีแบ็คแล้วก็มีหยังเหล้า เหล้าแบ็คเหล้า มีหยังแหน่วะหลายอยู่
อยู่พี่ผมมีเสื้อสิบเอ็ดตัวป่ะ
จัก
ครับได้เสื้อสิบเอ็ดตัวนี่พอดองกิน
ชีวาดโอ้ย อืม
บ่วงเลยเฮ้ย
อืม
มีแต่คอเหล้าคอเบียร์ได้ในอู่
เพิ่มไหม
อ๋อคนไทยเขากินแต่เหล้าเหรอ เบียร์บอกข่อย
เบียร์ก็กิน ลังหนึ่งก็หกร้อยกว่า
พวกเรากลัว
หมูคือเป็นในนี่บ่เป็นเนื้อหมู
สองแปดหกสองแปดห้ายัง
ได้
อิ่ม
อิ่มไหมพอ
อิ่มกรุงเทพ
น้ำก็กินเหรอ
มากรุงเทพหรืออิ่มเพิ่นเพ่นกล้องไปหาคนดู
อืม
มากรุงเทพกินข้าวหน่อยเดียว
อืม อิ่ม
อิ่มก่อน
เฮ้ยยัง
นี่เกินกินหลายๆ
ไม่ต้องพูด
กินหลายบางมื้อเป็นน้ำมัน
อืมผักกาดอ่ะเธอ
ฮะ
ผักกาด
เงียบไว้ไม่ต้องพูด ว่าอะไรคิดเห็นนั่น พี่ไอ้ตอนอยู่ตอนอยู่ราชเทวีนะ กินแล้วยังยังอัน พักกันอยู่เหรอพักกันไว้แน่ห้อง หลายคนล่ะ
ต้มไก่แซ่บแซ่บ
จากเครื่องนี่จ้ะ
อ๋อซักในห้องน้ำเหรอ
แซ่บอยู่ขาดขาดแซ่บอยู่แต่ขาดนัวบ่
น้ำลายว่ะ
บ่
แซ่บมาขาดนัวแซ่บอยู่แล้วแซ่บขาดนัวบ่
อืมมันบ่ใส่ซานะ
แซ่บอยู่พี่น้องต้มก็แซ่บอยู่มันหนักบ่เป็นไก่บ้านเฮานะ
ไก่ไก่กรุงเทพ
ไก่อัน ไก่บ้านเฮามันสิเป็นไก่ไก่หยังก็เอิ้นนะไก่ไก่ลาดไก่ลาดบ้านเฮานะพี่น้องแต่ว่าอยู่พี่มันสิเป็นไก่พันธุ์น่ะนะไก่ตัวใหญ่น้ำมันหลายๆนะมันเลยบ่แซ่บ
ไก่ลาด
แต่ถ้าไก่บ้านเฮาโอ้ยต้มเนี่ย สดสดน้ำเนี่ยโอ้ย
ว้าว
เผ็ดอีหลี
แซ่บอยู่ทั้งพื้นมัน
เผ็ด
เดี๋ยวว่าบ่แซ่บมันเบิ่งคลิปอยู่แล้วว่าโธ่จูกินเลยบ่บ่แซ่บบ่
แซ่บๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ
มันนี่บ่เบิด
เนื้อนี่แซ่บอยู่เนื้อมันเอือบแซ่บอยู่ มาไหมสอน
โอ้อิ่ม
ว้า อิ่มกรุงเทพ
อิ่มแต่กูกินต่อบ่ได้แม่งโต
บ่เปลืองแล้วเหรอ
มาแล้วตุ้ยเมื่อละวะบ่เป็นจ่อยคือลิงเมื่อคือเก่าอะ
บ่มันเป็นน้ำมือบางมือก็กินมันกินตาย
บ่บ่มื้อนี้มันอิ่มมื้อนี้นะ
โอ้ย
คือนี่ปกติอั่นข้าวก็ซื้อข้าวเหนียวก็ยี่สิบบาท
เงียบใส่แบบ
บ่เบิด
อ่ะใครก็ไปมาจ้ะ
บ่
ตัวลืมนะ
เอ็งถอดแล้ว
ตัวเลยมา
เอาแต่สายสายจังไหนเอามา มันฉากบอกขึ้นบ่ มันจะบดอยู่
มันบ่มีหุอันหัวมันบ่อะแดปเตอร์
ฮะ
เมื่อหน้าคนจะฝากมาให้พี่ไซไปเอาของ
แค่ใหม่กดเงินจากร้อย
ไปฉากก็ได้ปัน
รอบแรกพันห้า
ปันมัมมี่แล้ว
พันห้าเนี่ยส่งไปร้อยหนึ่งส่งไปซ้อนในรอบสอง ซ้อนสองรอบ
ยามมัน
เราบ่เคยกดเงินเองบ่ ใช้แต่เงินสดบ่
อ่านหนังสือบ่ออก ตัวแรกให้บอกว่าให้กดรหัสบัตรเข้า แล้วกดข้างบน
อืม
กดข้างบนแล้วกดข้างล่าง กดข้างล่างก็ใส่ยอดเงิน ใส่ยอดเงินแล้วแล้วก็ ยังกดถูกต้อง แล้วก็รอรับบัตรกับเงิน เฮ็ดได้อะไอ้ อ่านหนังสือบ่ออกพี่น้อง
จักเพิ่นเปิดอีหยังคิดว่า
อ่านหนังสือบ่ออกแล้วบัด ให้จื้อเอา
ลาบไก่พี่น้องลาบไก่
มันเลือดไก่เลือดหมูชูน กินอย่างหนึ่งคือหมูอะ
เลือดหมู
เลือดหมูใช่กับไก่
อืม
บ้านใดวะพามันเห็ดเนี่ย ป้ามากระถินนะใส่ได้ไหมเอ่ย
ใส่แล้ว
คือใส่หน่อยฮะ มันมีหัวชีไข่บ่
ใส่เท่านั้นแหละ
นี่เด้มัมมี่ต้นมัมมี่
อยู่ตลาดมีอยู่ว่าสายสาก
ไม่หนัว มาส่งส่งเอา
โอ้แซ่บอีตำบักหุ่งใช้ได้แต่มันเผ็ดโพด
หมอนี่อิ่มไวเลยหมอ
บ่เปลืองแล้ว
ยากง่ายวะ
อืมเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย อยู่กับน้าบ่าวก็บ่ได้เปลืองเลย ข้าวสามสิบบาท สองคน
อืมกลับมาแล้ว
บ่เบิดซ้ำเอาไปเอามา
หัวเข่าสิบบาท
อิ่มแล้วเฮ้ย